สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนกันหน่อย คือมีข่าวไวรัลนะครับ ที่แบบว่าพูดกันเยอะมาก ว่านักลงทุนในอินเดียเนี่ยถือ Bitcoin รวมกันมากถึง 5.1%ของทั้งโลกเลย ตัวเลขนี้ถ้าจริงนี่ โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัวเลขที่สูงมาก ๆ เลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยครับ มาดูกันว่าข้อมูลจริง ๆ มันเป็นยังไง อะไรจริงอะไรแค่ลือกันไป แล้วภาพรวมคริปโตในอินเดียเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับ เริ่มจากที่มาของข่าวนี้ก่อน มันมาจากโพสต์หนึ่งบน X ใช่ไหมครับ account @cryptoindia
ค่ะ โพสต์นั้นอ้างว่าอินเดียถือครอง BTC ถึง 5.1%ของโลก ส่วนใหญ่เป็นรายย่อยด้วย แล้วก็คาดการณ์ไปถึงว่าถ้ามี Spot Bitcoin ETF ขึ้นมานะ ตลาดจะคึกคักมาก
อืม ฟังดูน่าตื่นเต้นนะครับ แต่ข้อเท็จจริงเหรอครับ
ค่ะ แต่พอเราไปตรวจสอบดูจริง ๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันยังไม่มีข้อมูลอะไรมายืนยันชัด ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล on-chain หรือว่าจากแหล่งข้อมูลทางการอื่น ๆ เนี่ย ก็ยังไม่มีใคร confirm ตัวเลข 5.1%นี้ได้เลยค่ะ
อ้าว เหรอครับ
ค่ะ แล้ววิธีวิเคราะห์ในโพสต์นั้นนะคะดูเหมือนจะเป็นการประมาณการแบบอาจจะง่ายไปนิดนึง คือเหมือนเขาเอาจำนวนผู้ใช้มาคูณกับค่าเฉลี่ย BTC ที่คิดว่าแต่ละคนน่าจะถืออะไรแบบนั้น ซึ่งวิธีนี้มันก็ความน่าเชื่อถืออาจจะยังไม่สูงพอค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
ต้องเข้าใจด้วยว่าบล็อกเชนเองอะค่ะ ธรรมชาติของมันไม่ได้ระบุสัญชาติเจ้าของ wallet โดยตรงอยู่แล้ว การจะไปตีความข้อมูลอื่น ๆ เพื่อโยงว่าใครชาติไหนถือเท่าไหร่เนี่ย มันยังเป็นการคาดเดาซะส่วนใหญ่ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือตัวเลข 5.1%นี้อาจจะยังไม่ชัวร์ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ยังไม่มีหลักฐานหนักแน่นพอ
แต่ถึงตัวเลขนั้นจะยังไม่เคลียร์ มันก็มีข้อมูลอื่นที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับอินเดียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ชัดเจนเลย
ครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ว่าอินเดียมีจำนวนคนใช้คริปโตมากที่สุดในโลกจริง ๆ นะครับ ตั้ง 119 ล้านคน เทียบกับอย่างสหรัฐนี่แค่ประมาณ 53 ล้านกว่าๆเอง
ค่ะ ต่างกันเยอะมาก
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ ไม่ใช่แค่จำนวนคนนะ แต่เป็นอัตราการเติบโต ปี 2024 เนี่ย Adoption rate โตถึง plus 172%คิดเป็นประมาณ 8%ของประชากรทั้งประเทศแล้ว
สูงมากค่ะ
นี่แหละครับประเด็นสำคัญ อาจจะไม่ใช่แค่การแก้ข่าว 5.1%แต่มันคือการชี้ให้เห็นว่า ฐานผู้ใช้ที่อินเดียมันใหญ่มากจริง ๆ นี่คือพลังของคนที่เป็นจุดแข็งของเขาเลยตอนนี้
ใช่เลยค่ะ พลังของคนนี่ชัดเจนมาก แต่ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ ๆ ขึ้นนะคะ ศักยภาพด้านพลังของทุนเนี่ยมันยังมีอุปสรรคสำคัญรออยู่เหมือนกัน
อุปสรรคยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือ อินเดียยังไม่มี Spot Bitcoin ETF แบบที่อเมริกาหรือฮ่องกงเขาอนุมัติกันไปแล้วนะคะ
อ๋อ ครับยังไม่มี ETF
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องภาษีอีก ภาษีกำไรคริปโตที่อินเดียเนี่ยสูงถึง 30%เลยนะคะ
โห30
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ ขาดทุนเนี่ยเอาไปหักลดหย่อนภาษีไม่ได้ด้วย
เอาอย่างนั้นนักลงทุนรายใหญ่ ๆ หรือสถาบันก็ลำบากสิครับ
ก็คงต้องคิดหนักเลยค่ะ ภาษี 30%แถมหักขาดทุนไม่ได้อีก ปัจจัยพวกนี้มันก็เป็นตัวขัดขวางการลงทุนก้อนใหญ่ ๆ นะคะ แม้จะมีความพยายามจะร่างกฎหมายอะไรกันอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีผลจริงจัง สรุปคือโครงสร้างพื้นฐานทางกฎหมาย ภาษีที่จะเอื้อให้รายใหญ่ ๆ หรือสถาบันเข้ามาถือ BTC เยอะ ๆ เนี่ย มันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ แต่ถึงจะมีอุปสรรคด้านกฎระเบียบ อีกมุมที่ผมว่าน่าทึ่งนะ คือฐานผู้ใช้เขาดูแข็งแกร่งมาก คือขนาดมีข่าว Hack Exchange ในอินเดีย อย่าง CoinDCX ที่โดนไปเกือบ 44 ล้านดอลลาร์ หรือก่อนหน้านั้น WazirX ก็มีปัญหา แต่จำนวนผู้ใช้ก็ยังโตต่อได้เรื่อยๆ อันนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ สะท้อนความเชื่อมั่นแล้วก็ความยืดหยุ่นความอึดของผู้ใช้ชาวอินเดียเลยค่ะ ที่แบบว่าไม่ได้ถอดใจง่ายๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ ข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้แน่ ๆ ก็คืออินเดียเนี่ยนำโด่งเรื่องจำนวนผู้ใช้คริปโต แล้วก็มีอัตราการยอมรับที่สูงมากๆ อันนี้คือศักยภาพที่รอการปลดล็อกจริง ๆ ค่ะ
ครับ
มายืนยันเพียงพอ ไม่ว่าจะจาก on-chain หรือจากหน่วยงานไหน ๆ ก็ตาม เรื่องนี้ก็ย้ำเตือนนะคะว่า ในโลกคริปโตเนี่ยเราต้องดูที่มาข้อมูลดีๆ ทุกตัวเลขต้องมีที่มา อย่าเพิ่งเชื่อกระแสไวรัลง่าย ๆ ค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ งั้นถ้าสรุปง่ายๆก็คือ อินเดียเด่นเรื่องจำนวนคน อันนี้คือผู้นำโลกเลย แต่เรื่องจำนวนเงินหรือปริมาณการถือครองที่เป็นข่าวไวรัล 5.1%เนี่ย อันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจต่อไปนะคะว่า แล้วอินเดียจะเปลี่ยนจากผู้นำด้านจำนวนคน ไปสู่ผู้นำด้านเม็ดเงินลงทุนในตลาดคริปโตได้เมื่อไหร่ แล้วก็ต้องทำยังไงบ้าง
นั่นสิครับ
การเปลี่ยนแปลงนี้คงต้องอาศัยหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งกฎระเบียบ ภาษี โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับผมก็น่าติดตามมากๆครับสำหรับตลาดอินเดีย เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลกันไปพอสมควรแล้วนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์คริปโตในอินเดีย หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News ของเรากันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ